สวัสดียามเย็นๆทุกคนครับ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนครับ แล้วพริกมันก็จะแพงช่วง ปลายปลายปีนะครับตั้งแต่เดือนไหนอะตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปพริกจะเริ่มแพงครับ ก็เลยไปหาพันธุ์พริกที่เรียกว่ามันเป็นแบบ พันธุ์ที่มันทนต่อโรคหน่อยก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านหรือว่า บางพื้นที่อาจจะเรียกเป็นว่าพริกกะเหรี่ยงครับ ต้นแบบนี้ครับ เป็นพริกเครือก็ได้ครับแล้วแต่ผมสั่งซื้อมาจาก แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับนี่ โอ้ยมันน่าจะหลายวันนะครับนี่ใบร่วงเลย ก็จะมีรากให้เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ หนึ่งร้อยต้นแปดสิบบาทครับ เป็นอย่างนี้ครับนี่ซื้อมา รากของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะแต่ก็อยากจะลองดูพริกประเภทนี้ค่อนข้างจะทนหน่อยนะครับ นี่อันนี้คือต้นที่ได้มานะครับ ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งร้อยต้น แปดสิบบาทผมสั่งมา สั่งมาสองร้อยต้นรวมจะส่งก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่ครับ อืม เป็นแบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูกันครับ มันเวลามันอยู่ในกล่อง มันหลายวันใบก็ร่วงเลยครับเหลืองๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> เวลาปลูกแล้วมันก็จะฟื้นตัวเองมันนะครับ ใส่อัดกันมาแบบนี้เลย อืม พอไหวพอไหวนี่ใบร่วงเยอะเลย เป็นพริกเครือพริกกะเหรี่ยงหรือพริกเครือนะครับอ้าว โอเคละนี่คือสองร้อยกว่าบาทที่ได้มานะครับ ตามนี้ครับ ต้นละไม่ถึงบาทครับต้นละแปดสิบตังค์ครับ ตามที่เห็น ยามเย็นๆมาดูกันครับสั่งซื้อมาละ เดี๋ยวคงจะต้องรอดูกันต่อไปครับว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้วเนี่ย ถ้าผลผลิตมันออกมันจะออกช่วงปลายปี พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สูงครับ มันจะลาดเอียงไปบริเวณฝั่งด้านนู้น โอเคครับยามเย็นๆวันนี้เรามีคนงานมาช่วยหนึ่งตำแหน่งนู่นกำลังดาหญ้าอยู่ขยันมาก <laughs> โอเคครับเดี๋ยว เริ่มปลูกเลยแล้วกัน เนี่ยซื้อมาแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดครับกว่าจะเพาะได้กว่าจะโตขนาดนี้มันจะใช้เวลานานครับโอเคครับยามเย็นๆครับสวัสดีทุกคนครับรอดูกันครับผม